สวัสดีนะครับ ผู้ที่รักการทำการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมนะครับ ผึ้งนะครับ เป็นผึ้งขยันนะครับ เพราะว่า ดูจากอาการที่บินเข้าบินออกนะครับ ขยันมาก แล้วก็เขาเข้าทางด้านข้างนะครับ แล้วก็รูเล็กๆนะครับ รูเล็กๆกลมๆนะครับเขาบินเข้าบินออก ถ้าจะสังเกตว่าผึ้ง มีอาหารอุดมสมบูรณ์ไหมให้สังเกตที่เกสรนะครับ ใน10ตัวเนี่ย ถ้ามีเกสร สักครึ่งหนึ่งนี่ก็ถือว่า แถวนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ ยิ่งได้สัก8ตัวก็ยิ่งสมบูรณ์เลยนะครับ เห็นแล้วเป็นการเลี้ยง ไม่ใช่เลี้ยงครับล่อเข้ามาอยู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บผลผลิต